แต่เขาก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นคนควบคุมทุกสิ่งนะถ้าพระองค์ให้ใครตายก็ตายได้ถ้าพระองค์จะยกชูใครขึ้นก็ยกชูได้แล้วก็โยบเริ่มมองในมุมฝ่ายวิญญาณบอกว่าพระองค์ประทานความปลอดภัยแก่เขาเขาก็พึ่งพิงอยู่ในความปลอดภัยนั้นแล้วพระองค์ก็ดูในทางของเขาแล้วเขาก็ถูกยกขึ้นชั่วคู่หนึ่งแล้วก็สิ้นไปหายไปเหี่ยวไปสิ้นไปเหมือนคนอื่นแต่โยบก็ไม่เข้าใจก็คือว่าคนอธรรมเนี่ยมันทำชั่วเยอะเลยพระเจ้าก็ไม่ลงโทษมันสักทีแต่สุดท้ายมันก็ถูกลงโทษตายไปอ้าวแค่นั้นเหรอเพราะว่าคนอื่นๆไม่ได้ทำชั่วมีกำลังหรือไม่มีกำลังก็ตายไปอยู่ดีทำไมเป็นเช่นนั้นเรื่องนี้ก็ทำให้โยบทรมานใจอย่างยิ่งแล้วโยบก็สรุปในข้อสุดท้ายบอกว่าถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็ช่วยพิสูจน์มาหน่อยว่าข้าพูดไม่จริงคำพูดนี้เป็นความจริงในบทนี้บทเรียนสำคัญก็คือว่าเราได้รู้ว่าเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะจัดการคนชั่วร้ายไม่ว่าคนนั้นจะยิ่งใหญ่หรือมีอำนาจมากสักเพียงใดก็ตามเมื่อพระเจ้าลงโทษเขาเขาจะถูกทำลายลงอย่างฉับพลันและไม่ทันรู้ตัวแม้นพระเจ้าประทานความปลอดภัยให้กับเขามันก็เป็นความปลอดภัยเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นไม่ต้องไปอิจฉาคนชั่วเพราะว่าอีกไม่นานเขาจะถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วดังนั้นอย่าเดินตามรอยคนชั่วเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพบเหตุร้ายแบบเดียวกับเขาพระเจ้าทรงมีเวลาที่ดีที่สุดในการจัดการกับแต่ละสิ่ง